สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน มีคาดหมายสภาพอากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของไทย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเรียนให้ทราบครับ เทศกาลสงกรานต์ปีนี้คาดว่าในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จะยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อย่างไรก็ตามในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานของไทย ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน จะเกิดการปะทะกันของมวลอากาศทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมทั้งอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในระยะแรก ในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผลกระทบต่างๆมีดังนี้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุม ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง สัญจรผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าได้ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อประกอบการตัดสินใจในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละจังหวัด สอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง เว็บไซต์ ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แอปพลิเคชัน Thai Weather เพจ Facebook YouTube Channel Twitter และสถานีวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน